สะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุสาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉาม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉาม
ทุติยามปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยาปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยามปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยาปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยาปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะ
สาธุ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน และข้าวของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา เป็นต้น อีกทั้งครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายายตลอดกาลนานเทอ
สาธุ
ญ ใส่แล้วใส่แล้วเนาะ ฝากได้ ฝากได้ ฝากได้นิดหนึ่งตอน
น่าเงียบมาอยู่
นิมนต์ค่ะ
ยะถาวาริวาปุราปาริปุเรนติสากรังเยวเมวยิโตตินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังบดิตาตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปเรนโตสังกปาจันโตปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพพิติโยวิวาจันโตสาปโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภรวะอภิวาทนาสีเรสเนจังโวตาปจา เยโนจตารโอธรรมาวาทาติอายุวันโนสุขัง ภารังกยัญจะโคทาขินาทินนาตังคามบิสุปติ ทิตาทิกราตังหิตายาสตานโตอุปกาปฏิโส ยาทิธรรมโมจะยังนิทาติโตเปตานโปชาจกตาอุราราปราจภิคุณตบนุปตินนันตุมเพยิปุญญาปสุทังอนาประกันติพระวัตุสาปบังครัง ราคันตุสาปเทวตาสาพระพุทธา โนภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวะตุสาภบังครังราคันตุสาประเท วตาสาประธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวลาตุเตภวตุสาภบังครังลาคันตุสาประเท วตาสาปสังฆานุภาเวนะทธาโสที พระวันตุเต
ตีซอยนี้เนาะค่ะ <chuckles>
อืม
อืมตุ๊กแกจะตีได้เป็นเจ็ดกับเป็นเก้านะครับผมนั่น
อืม
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านนี้บอกเก้าสองเก้าสาม
อืมลองดู
แต่ว่าเป็นประโยชน์เดียวกันนะพ่อเนาะตุ๊กแกมันร้องสามครั้งสองครั้ง
อืม อืม
แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นเก้าสองสาม เก้าสามสอง อืม
ที่แน่ๆเอาธูปดีกว่าเนาะ
อืม
<laughs> ครับลุงเอี่ยมคิดว่าแกจะมาบอกเพิ่มเติมไหมครับ
อืม ถ้ามาบอกต้นอย่างนี้แล้วเลยแหละครับ ไม่มาอีกแหละ แต่ว่าโค้งสุดท้ายอาจมี
อืม
เหมือนเมื่อก่อนนะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
มามาย้ำเนาะว่าเลขธูปที่แตกอย่าไปสนใจ
อืม
เออ
ค่ะ
อืม
แล้วไอ้เลขแตกไหมธูปที่แตกมันของใคร
<chuckles> ของหนูค่ะ <chuckles> แปดเจ็ดเก้า
<laughs> เออนั่นแหละ
อืม
ก็เลยไปออกเลขธูปที่บ่แตกเนาะ
อืม
อืมอืมส่วนใหญ่เขาจะมาชี้ทางให้เรานะพ่อเนาะ
อืม นี่แหละครับที่ผม ผมก็บอกว่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่เลขของประจำดวงแต่ละคนเด้อ
ครับ
ไม่ใช่ว่า โอ้บอกถูกแค่ครั้งเดียวแล้วหาย มันมันไม่ใช่ครับคือว่ามันแล้วไปแล้วแต่ แล้วแต่ว่าดวงของเลขประจำดวงของใครมันจะขึ้นสูงขึ้นลงต่ำ
ครับ อืม ก็คือว่าหลังจากที่มาบอกว่าตุ๊กแกร้องสามครั้งสองครั้ง
สามครั้งกับสองครั้งอืม
สามครั้งกับสองครั้งแค่นั้น
อืม แค่นั้นแหละ
หายไปเลย
แล้วเขาก็ไป
อืมครับ
บางท่านก็ตีเป็นเจ็ดเด้
อืม แต่ว่าในช่องนิวพารวยบอกเป็นเก้า เก้าสองเก้าสาม
อืม
อืม
ก็ขอให้ ใครรู้อะไรก็บอกกันนะครับอย่าโกหกกันอย่าปิดเอาไว้คนเดียว
ครับ ครับ
ก็บอกกันไปนะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เขาขอ
อ๋อครับ
อืมถ้าสมมติว่าผิดหรือว่าถ้าใคร คือใครผิดสัจจะนิดนึงเนี่ยเขาไปแล้วแล้วเขาก็จะไม่มาอีกแล้วเขาว่าอย่างนี้
อ๋อก็คือเขาบอกไว้อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
บอกอย่างนี้คือทำบุญก็ไม่ได้ว่าเอามาให้ผม
ครับ
ก็ได้เอาไปทำบุญส่วนตัวนี่แหละ
ครับ
ให้เขานี่แหละอืม
ครับ อืม
คือสิ่งที่เขาขอแค่นี้แหละอืม
ครับ อืม ครับ
แต่บอกว่าทำไมตาเอี่ยมถึงไม่หาล่ะถ้าถ้าหาแล้วตาเอี่ยมรวยแน่ ถ้าตาเอี่ยมรู้ตาเอี่ยมรวย <laughs> แต่นี่มันเล่นไม่เป็นแล้วก็
<laughs> ครับ ครับ
มันมันยังนึกนะว่าพอเขาถูกแล้วเขาได้เงินมาจากไหน
อืม
เขาได้เงินมายังไงอะไรเงี้ยเออ
ครับ อืม
รอโค้งสุดท้ายจ้าท่านผู้ชมว่า
ฮะ
เนาะฝากท่านผู้ชมตามจนโค้งสุดท้ายนำเนาะ
อัน
เออ
ครับ
เพิ่น
ตามเถอะเออ
เพิ่นสิหยิบเลขธูปให้อีกแม่นบ่ค่ะ
เขาเขาให้หยิบอีกครับหยิบอีก
อืม
อ๋อ
อันหนึ่งที่หยิบอีกว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
ลองดูเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมกดรอไว้เนาะคุณพ่อนี่สิหยิบเลขธูปให้อีกเนาะค่ะ
ครับ
นั่นแหละวันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสิบห้าแล้วกันเนาะ หรือวันที่เท่าไหร่
อืมครับ สิบห้ามันจะทันไหมพ่อกลัวไม่ทัน
สิบสี่แล้ว
ครับครับเอาก่อนหน้า
หรือสิบสามอ่ะ
ครับครับ
ค่ะสิบสามก็ได้เนาะ
อืม
ครับ อืม
ค่ะ
อันเก่าไม่รู้ล่มหรือยังไม่รู้นะ
เดี๋ยวให้ <laughs> ยังค่ะ
ยัง
ครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนี่กดรอไว้วันที่สิบ
อืม
สิบสามแม่นบ่ค่ะ
สิบสามเถาะ
สิบสามนะคะจะจุดธูปนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
อืม
อืมแต่ว่ามี เอฟ ซี ถามมาว่าขอชื่อคนที่ว่าอยากจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ก็คือว่าดวงวิญญาณที่อยู่กับพ่อ
อื
อืมก็คือว่าอันนี้บอกบอกไม่ได้ใช่ไหม
ม บอกไม่ได้
อ๋อก็คือว่าเขาไม่ให้บอกใช่ไหมพ่อ
เขาไม่ให้บอก
อืม
เพราะว่ามันเป็น ถ้าบอกเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่ามันนั่นคือมีหลายๆคนที่เป็นมิจฉาชีพ
อ๋อ
จะเอาชื่อเข้าไปขายอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ เขากลัวอย่างนั้นนะครับ
อืมก็คือว่าเขาห้ามเด็ดขาดเลยเขาไม่ให้บอกชื่อแต่ว่าถ้าเราจะทำเนี่ยเราสามารถ
ครับ ไม่บอกชื่อ อุทิศได้เลย
อุทิศได้เลย
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตถามเนาะค่ะ
ฮะ
เวลาเราอุทิศนี่เราเราต้อง เอิ้นเพิ่นว่าจั่งใดค่ะ หรือว่าเว้าว่าจั่งใดคะพ่อ
คุณผู้ที่มีพระคุณ หรือว่าท่านอะไรก็ได้ หรือว่าแผ่ไปทั่วเลยก็ได้
ค่ะ
แผ่ไปอย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ครับ
อ๋อให้บอกได้อ่ะเขาบอกว่าน้องรู้แล้วนะ
อืม ค่ะ
อืม
<laughs> น้องบอกเขาได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรบอกเขาได้เลยแต่ขอร้องว่าอย่าเผยแพร่มาก
อ๋อครับ
นะครับ ไอ เอฟ ซี อยากรู้บอกเข้าไปได้แต่ว่า ก็ขอให้พยายามว่าอย่า อย่าจุดขอด้วยนะถ้าสมมติเขาจะมาให้เขาจะให้เองนี่แหละ
อ๋อครับ
แต่นี่เขาเขาบอกว่าเขาจะให้หยิบธูปเพราะว่าเขาจะลองดูกำลังของเขาก่อน
ค่ะ
ครับ
ว่าเขาจะพอได้ไหมเนาะ
อืมครับ คือหลังจากที่บอกว่าตุ๊กแกร้องหลังจากนั้นเขาก็บอกมาบอกว่าอย่าให้หยิบธูปใช่ไหมพ่อ
อยากให้หยิบธูปเพราะว่า
อ๋อ
ธูปนี้มันจะอาจจะอาจจะอาจจะไปควบคู่กันนะครับ
ครับ
อืม
อืมครับก็คือว่ากำลังเขายังอ่อนเยอะ
กำลังอ่อนครับ
เขาเขาไม่สามารถมาบอกเป็นตัวได้
นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมผมก็บอกว่า ผมก็รับรองว่าได้เป็นตัวครับอืม
อืมครับ แต่คือว่า ก็คือว่าโดนโดนมาเยอะนะพ่อเนาะก็เลยแบบ
โดนเยอะครับ
ครับ
เพราะพวกเขาไม่เหมือน เอฟ ซี ของพวกเราทางนี้นะ
ครับ
ที่คนที่นั่นน่ะ
ครับ
อืม แม้แต่เจ้าของแผงลอตเตอรี่นี่นะขอโทษนะขออนุญาตนะ
ครับ
ก็ยังก็ยังนั่นเลยนะครับ <laughs> ก็ยังโกหกเขานะ
อ๋อครับ อ๋อ
คนที่ขายลอตเตอรี่ด้วยกันนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
อั่น
อืม
ที่ เอฟ ซี งวดนี้นี่ที่ เอฟ ซี ไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นนี่เพิ่นดีใจบ่ค่ะพ่อ
ได้ครับดีใจมากครับบอกอย่างนี้ก็ฝากขอบคุณและ
อืม
ค่ะ
ทางใดที่เขาจะสมนาบุญคุณได้เขาจะทำเขาว่าอย่างนี้นะครับ
อืมสาธุเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ ครับ อืมก็ก็เห็นใจเขาอยู่เนาะพ่อเนาะที่ผ่านมาที่เขาบอกตลอดบอกถูกตลอดแต่เขาก็ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม ไม่ได้ครับ
อืม ถ้าเกิดว่าเจอแอดมินไวกว่านี้คิดว่าเขาน่าจะพอใจในสิ่งที่เขาบอกนะพ่อ
<laughs> น่าน่าจะได้นานแล้ว
ครับน่าจะได้นาน
ป่านนี้พวกเราก็คงจะพอจะอยู่กันได้
ครับ
ไม่ถึงกับร่ำรวยหรอกแต่ว่า น่าจะเอ่อพวก เอฟ ซี ของพวกเราทุกคนเนี่ย
ครับ
น่าจะพออยู่กันได้
ครับ ก็ปลดหนี้ปลดสินเนาะพ่อเนาะ
<laughs> เออนั่นแหละบางคนก็โอ้ยนี่กันเยอะเหลือเกิน บางคนบอกนี่ธกส
ครับ
คนนี้เงินล้านก็มากยังไม่มีจ่ายเขาเลยอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
ก็อยากไม่มีทางที่จะไปกู้เขาต่อ
อื
<laughs> พอได้มั่งเขาว่าอย่างนี้
ม ครับ
อ่า แต่ผมก็บอกเขาไม่เป็นก็ไม่รู้จะบอกยังไง
<laughs> ครับ อืมคุณพ่อก็ คุณพ่อก็เหมือนแบบคอยชี้ทางให้ เอฟ ซี อะไรประมาณนี้ใช่ไหมพ่อ
อะไร ครับก็มีอยู่คนหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเดี๋ยวผมจะให้แอดมินเนี่ยไปลองไปถามเขาดูคือเขาดูจากเลขหมายเลขประชาชน
ครับ
นะครับครูเป้านี่แหละอ่าให้เขาดูอย่างนั้นเดี๋ยวลองถามแกดู
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
นะครับ
อ๋อเขาดูดวงด้วยใช่ไหมพ่อ
แกดูได้ครับดูเหมือนกันแต่แกไม่ค่อยออก
อ๋ออ๋อเข้าใจอยู่ครับ
<coughs> นะครับ
อืมทีนี้ หลังจากที่เขามาบอกสามตัวสองตัวแล้ว เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้หยิบเลขธูปอีก
ให้ให้ให้หยิบเลขธูปอีก
อ๋อ
เขาบอกกัน
ครับ
ค่ะแนวทางของลุงเอี่ยมก็ เก้าสองสาม แล้วก็ หกสองสาม นะคะสำหรับเลขธูปรอวันที่ สิบสาม นะคะ ไม่เกิน สิบโมงเช้านะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ